เคยไหมครับทำผิดแล้วคิดในใจว่า อืม พระเจ้าคงเกลียดฉันแน่ๆ แล้วดันเป็นความผิดแบบเดิมๆซะด้วยนะครับ มันไม่ใช่ความผิดครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สอง แต่เป็นครั้งที่อืม เอาเถอะครับ มันนับไม่ถ้วนแล้ว บางทีเราก็สงสัยเหมือนกันว่าพระเจ้าจะหมดความอดทนกับเราหรือเปล่า มันก็คล้ายๆกับคนตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้า แล้วกดเลื่อนทีละห้านาทีไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ทั้งๆที่รู้ว่าต้องตื่น แต่สุดท้ายก็ไปสายอยู่ดี พระเจ้าเห็นเราล้มซ้ำๆอยู่แบบนี้ แต่พระองค์ก็ไม่ได้เอานาฬิกามาฟาดหัวเรานะครับ พระองค์ยังปลุกเราใหม่ทุกวันด้วยความรัก ความจริงคือคำถามเนี่ย มันสะท้อนหัวใจมนุษย์เรานะครับ เราอะไม่มั่นใจในความรักของพระเจ้า เรากลัวว่าความผิดซ้ำๆของเราจะทำให้พระเจ้าหมดใจ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณเคยลองคิดไหม ว่าเรามองพระเจ้าแบบเดียวกับที่เรามองมนุษย์รอบตัวหรือเปล่า คือมนุษย์อะถ้ามีใครทำผิดซ้ำๆใส่เรา เราก็เริ่มหงุดหงิด เริ่มไม่ไว้ใจ เริ่มตีตัวออกห่าง อย่างเช่นถ้าเพื่อนยืมเงินแล้วไม่คืนในรอบแรก ก็อาจจะพอให้อภัยได้ แต่ถ้าพอรอบสอง รอบสาม อืม โอเค จบ ไม่ต้องคบละ เราเลยเผลอคิดว่าพระเจ้าก็ต้องเป็นเหมือนเราแน่ๆ คือหมดความอดทนเหมือนกัน แต่ความจริงคือไม่ใช่เลยครับ พระเจ้าของเราไม่ใช่คนที่มีหัวใจเล็กๆเท่ากับเรา แต่พระองค์มีความรักที่ใหญ่ยิ่งกว่ามหาสมุทรเสียอีก ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อที่แปดถึงสิบเขียนว่า พระยาเวห์ทรงกรุณาและมีพระคุณ กริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง พระองค์จะไม่ทรงตำหนิเสมอ หรือทรงเก็บความกริ้วไว้เป็นนิจ พระองค์มิได้ทรงทำแก่เราตามบาปของเรา และมิได้ทรงตอบสนองเราตามความชั่วของเรา อ่านแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ พระเจ้ารู้ว่าเราพลาด พระเจ้ารู้ว่าเรามีความอ่อนแอ แต่พระองค์ไม่เคยมานั่งเปิดแฟ้มชีวิตของเรา แล้วคอยจดทุกครั้งว่า <laughs> ไอ้นี่มันล้มอีกละ ลบไปหนึ่งแต้ม อ่ะ อีกครั้งละ ลบไปสองแต้ม คือมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ พระเจ้ามองเราเหมือนพ่อแม่ที่เห็นลูกหัดเดิน พอล้มก็ไม่ได้วิ่งไปด่าว่า เฮ้ย ทำไมยังเดินไม่ได้อีก เลิกเป็นลูกฉันไปเลย ไม่มีพ่อแม่คนไหนทำแบบนั้นหรอกครับ มีแต่จะคอยประคอง คอยเชียร์ มีแต่คำปลอบใจ ลุกขึ้นมาใหม่นะลูก คนเก่งต้องเดินต่อได้แน่ๆ ที่จริงแล้วสิ่งที่พระเจ้าเกลียดไม่ใช่ตัวเราครับ แต่คือบาปที่ทำร้ายเรา เหมือนหมอที่เกลียดโรคที่ทำลายคนไข้ แต่หมอไม่เคยเกลียดคนไข้ พระเจ้ารู้ว่าบาปทำให้เราห่างไกลจากพระองค์ บาปทำให้เราเจ็บปวด ทำให้เราติดกับ และทำลายชีวิตของเรา พระองค์เลยอยากช่วยเรา มากกว่าที่จะมาซ้ำเติมเราครับ แล้วเวลาที่เราทำผิดซ้ำๆ เราควรทำยังไง บางคนคิดว่า ฉันไม่กล้ากลับไปหาพระเจ้าแล้ว เพราะพระองค์ต้องเบื่อฉันแน่ๆ นั่นแหละครับ คือกลยุทธ์ของซาตาน มันอยากให้เราคิดว่าพระเจ้าเกลียดเรา เพื่อให้เราหนีออกห่าง ทั้งๆที่ความจริงคือตรงกันข้ามกันเลยครับ พระเจ้ากำลังยื่นมือออกมาเรียก ลูกเอ๋ย กลับมานี่เถอะ เรารักเจ้า ถ้าจะให้เล่าแบบเห็นภาพชัดอีกนิด ก็เหมือนเราทำผิดจนบ้านพัง และไม่กล้ากลับไปหาพ่อ เพราะคิดว่าพ่อจะตบกระบาล แต่ความจริงพ่อกำลังซ่อมบ้านให้ใหม่ และบอกว่ามาอยู่ด้วยกันเถอะ สิ่งที่พ่อเกลียดคือความร้าว ความพังนั่นแหละครับ ไม่ใช่ตัวเรา ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าเขียนว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น พระเจ้าให้อภัยเราทุกครั้ง ไม่ใช่แค่ครั้งแรกแล้วหมดโควตา พระเจ้าไม่ได้มีระบบสมาชิกแบบให้อภัยได้ไม่เกินห้าครั้งต่อเดือนนะครับ ไม่มีแบบนั้นหรอกครับ พระองค์ให้อภัยเสมอ ตราบใดที่เรากลับมาด้วยใจจริง ทีนี้หลายคนก็คงจะถามต่อว่า ถ้าไม่เกลียด แล้วพระเจ้าจะปล่อยให้เราทำผิดซ้ำๆแบบนี้ต่อไปเหรอ ความจริงก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พระเจ้าไม่เกลียดเรา แต่พระองค์ก็ไม่ชอบความผิดของเรา พระองค์อยากให้เราพ้นจากมัน เพราะความผิดมันทำร้ายตัวเราเอง เหมือนเราชอบกินของหวานๆ ของมันๆ ของทอดทุกวันนั่นแหละครับ มันอร่อยดีใช่ไหมครับ แต่สักวันมันก็จะเล่นงานสุขภาพของเรา พระเจ้ารู้ว่าความบาปก็เหมือนคอเลสเตอรอล มันสะสมในชีวิตของเรา และมันทำให้หัวใจฝ่ายวิญญาณอุดตัน พระองค์เลยอยากช่วยเราให้หลุดพ้น ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะรัก สรุปง่ายๆนะครับ พระเจ้าไม่เกลียดคุณ พระองค์เกลียดสิ่งที่ทำลายคุณ และพร้อมอุ้มคุณกลับมาตลอด ถึงคุณจะพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกสักแค่ไหนก็ตาม ก็ยังมีพระคุณมากพอที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ดังนั้นอย่าหนีพระเจ้าเพราะความผิดพลาด แต่ให้หนีมาหาพระเจ้าพร้อมกับความผิดพลาดของคุณ และคุณจะพบว่าพระองค์รักคุณเกินกว่าที่คุณคิด สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากช่วยกันกดแชร์กันคนละนิ้ว ส่งต่อข่าวดีของพระเจ้า เพื่อให้มีคนอีกหลายคนได้รับความรอด กดไลค์กดติดตามให้ช่องนี้ถูกดันด้วยระบบอัลกอริทึม เพื่อเป็นการประกาศให้มีคนเห็นเรื่องราวของพระเจ้าของเรามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับ ฝากคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์การให้อภัยจากพระเจ้าในชีวิตของคุณ เพื่อให้เป็นเรื่องราวหนุนใจสำหรับใครบางคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ท้อแท้อ่อนแรง ให้เขาได้มีกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรครับ